สวัสดีค่ะผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ มาคู่กับกระดิ่งค่ะเคาะประตูถึงหน้าพันช้อปปิ้งออนไลน์กับไกด์แพทเลยนะจ๊ะไม่ซื้อไม่ว่ากันอันดับแรกคุณผู้ชมจดเบอร์ไกด์แพทไว้ก่อนนะคะช้อปปิ้งออนไลน์วันนี้เป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติแต่ว่ามีโปรนะคะผืนที่หนึ่งผืนสุดท้ายเป็นผ้าไหมลายท้องถิ่นที่อยากให้คุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดได้ เอฟ ไปใช้ค่ะซึ่งผืนที่หนึ่งเป็นผ้าไหมราคาโปรนะคะไม่ใช่สีธรรมชาติค่ะเป็นสองตะกออัลลูนซีมนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งเลยสีเขียวสีเขียวเหนียวซับนะคะสองตะกอค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ผ้าไหมลายโบราณอัลลูนซีมค่ะ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งนะคะถ้าต้องการอาบน้ำยาเย็บริมค่อยว่ากันนะคะนี่คือท้องผ้าออกเขียว นะ อ่า แบบนี้นะคะ อ่าเบอร์หนึ่งค่ะโปรนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งค่ะคุณผู้ชมถ้าต้องการอาบน้ำยาเย็บริมคอยแจ้งหลังไมค์นะคะอันดับแรกคุณผู้ชมต้องจดเบอร์ไกด์แพทไว้ก่อนนะแล้วคุณผู้ชมก็จะได้ เอ่อ อะไรนะ ได้ <laughs> อ่ะไม่ว่าการต่อดีกว่าเนาะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะเบอร์สองค่ะเป็นงานฝากขายจากลำดวนนะคะย้อมสีธรรมชาติจากคลั่งนะคะ ท้องผ้า นะคะสีคลั่งเลยนะคะหมักโคลน เป็นลายดาวนะคะดาว ดาวกระจายแบบแบบแบบประยุกต์นะคะแม่ค้าเขาบอกมาแบบนี้เนาะเบอร์ที่สองค่ะ สีออกชมพูอ่อนนะคะย้อมจากคลั่งหมักโคลน สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทรวมอาบน้ำยารวมส่งนะคะ นี่นะคะดูลายผ้าไหมนะ คุณผู้ชมดูถ้าไม่ชัด โทรมาทักหลังไมค์แล้วก็ขอดูผืนจริงแต่ว่าต้องชมหลายๆรอบก่อนนะว่าถ้าอยากได้นะคะอ่านี่เป็นเบอร์สองค่ะ นี่นะเบอร์สอง อ่าแล้วแพทจะนุ่งให้ชม เบอร์สองค่ะ สวยไหม นี่เลยนะคะ เบอร์สองสำหรับย้อมสีธรรมชาติจากอำเภอลำดวนจ้า นะคะไม่มีชายคลุยนะคะเนี่ยเย็บริมนะคะพร้อมส่งถึงบ้านคุณผู้ชมเลยนะจะบอกให้อ่ะต่อไป เบอร์สามค่ะ เบอร์สามก็สีธรรมชาตินะคะสีธรรมชาติย้อมจากประดู่ค่ะ ประมาณขนาดหนึ่งคูณสองเมตรงานจากอำเภอลำดวนนะคะ ย้อมจากเปลือกประดู่นะคะแล้วหมักโคลนแล้วก็มีคลั่งตรงนี้จะย้อมจากคลั่งนะคะ แล้วก็ไปหมักโคลนก็สีมันจะซอฟต์ลงนะคะเป็นลายประยุกต์นะคะเบอร์สาม ใครที่ชอบสีแบบนี้นะคะเบอร์สาม มีเชิงบนเป็นใบใบสีเชิงล่างใบสีตรงกลางนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรคิดว่าเป็นลายประยุกต์แล้วกันนะคะเพราะว่าผ้าไหมเนี่ยแล้วแต่คนเขาจะแกะลายนะคะอ่าเบอร์สามค่ะ เบอร์สามนะ นี่เลยนะคะ เบอร์สามสวยไหมคะ ติ้งแนวติ้งแนวเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่อ่าเบอร์สาม นะคะให้ดูดูนะเบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สาม นี่นะคะเบอร์สาม อืม เบอร์สามนะคะเบอร์สามต่อไปเบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่ก็เป็นลายธรรมชาติค่ะ นะคะผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติไม่ใช่ลายธรรมชาติสีธรรมชาติจ้าก็คือย้อมจากคลั่งแล้วก็หมักโคลนเป็นสีธรรมชาติแบบลายน้ำไหลแล้วก็มีชายคลุยนะคะมีหน้านางจากลำดวนนะคะขนาดหนึ่งคูณสองเมตรทอยกดอกห้าตะกอนลายพริกไทย นะคะอ่าเมื่ออยู่ในตัวคนจะเป็นแบบนี้ ให้ดูนะคะอ่าแบบนี้ สวยไหมคะ เบอร์สี่นะเบอร์สี่อ่านุ่งให้ชม ติ้งแนวติ้งแนวเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่โทรมาเบอร์นี้ที่บอกไว้อ่า เบอร์สี่เบอร์สี่นะคะท้องผ้าคือตรงนี้จะเป็นชมพูอ่อนนะคะตรงนี้จะเป็นน้ำตาลตรงนี้จะเป็นขาวนะคะเป็นลายน้ำไหลเห็นไหมคะเนี่ยน้ำไหล ตรงนี้ก็จะเป็นแดงจุดๆตรงนี้ก็จะเป็นเหลืองเราย้อมจากเขนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นผ้าไหมผืนนี้ อยู่ที่ว่าความชอบถ้าไม่ชอบก็ชมกันเพลินๆนะคะ ต่อไปเบอร์ที่ห้าจะเป็นโฮลบนเตือดย้อมสีธรรมชาติ บันเตือดนะคะเป็นแปลว่าบรรทัดเป็นราชินีผ้าไหมที่ย้อมสีธรรมชาติได้สวยมากนะคะ นี่ ขนาดหนึ่งคูณสองเมตร ท่านใดยังไม่มีผ้าไหมโฮลบันเตือดสะสม นะคะเรียนเชิญ ผืนนี้รอคุณผู้ชมเป็นเจ้าของนะจ๊ะ สวยไหมคะ ราคา สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทเบอร์ห้าค่ะ สวยไหม สวยไหมเอ่ยรอคุณเป็นเจ้าของ เอฟ เอฟ ไปนะคะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ราคาไม่เท่ากันเพราะว่าผ้าไหม การกรรมวิธีของการทำงานการทอต่างกันนะคะนี่เบอร์ห้านะจ๊ะอ่าต่อไป เบอร์หกค่ะ เบอร์หกนี่ต้องบอกนะว่าอาบน้ำยาแล้วแล้วก็มีคนรับไปแล้วหนึ่งผืนเพราะว่าไกด์แพทนำไปอาบคู่เพราะฉะนั้นใครผืนนี้ไม่ต้องรอส่งได้ทันทีค่ะดอกมะเขือสีชมพูหวานหวานทอหกตะกอนลายลูกแก้วเย็บริมเรียบร้อยสวยมากเห็นไหมคะเนี่ยผ้าไหมที่อาบน้ำยาจากร้านชั้นนำของเมืองสุรินทร์นี่ดูซะก่อนว่ามันพลิ้วขนาดไหน แล้วก็อ่อนนุ่มนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่สวยไหม ย้อมจากคลั่งนะคะ อ่าแล้วก็คลามแล้วก็หมักโคลน นี่ค่ะสวยมากเบอร์หกค่ะ สวยมาก เมื่ออยู่ในตัวคน ไม่อยู่ในตัวคนไม่ต้องมองหน้าแพทนะคะมองที่ผ้าไหมพอ <laughs> ไม่อยู่ในตัวคนนะคะ สวยมากค่ะอ่าเบอร์หกนะคะทอยกดอกลายลูกแก้ว ต้องรีบจับจองนะคะเพราะว่าผืนนี้ผืนเดียวที่อาบน้ำยาแล้วส่งทันทีเลยถ้าคุณผู้ชม เอฟ นะคะเพราะฉะนั้น รอคุณเป็นเจ้าของนะผืนนี้รอคุณเป็นเจ้าของอ่าเพราะว่าอาบน้ำยาแล้วค่ะ อ่าอาบน้ำยาแล้วนะคะ ต่อไป ผืนที่เจ็ดค่ะผืนที่เจ็ด ผืนที่เจ็ดสีหวานมากสำหรับใส่ไปงานมงคลนะคะช่วงนี้เทศกาลปลายปีก็จะมีงานมงคลเยอะนะคะ สามพันสี่ร้อยสิบ บาทผืนเมื่อกี้ก็ สามพันสี่ร้อยสิบ บาทนะคะผืนนี้ก็ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทแต่ผืนนี้ยังไม่อาบน้ำยาถ้าคุณผู้ชมเอฟก็จะเอาไปเอาไปอาบน้ำยานะคะ นี่ค่ะ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเป็นลายสไลด์ค่ะเบอร์เจ็ด สวยมาก นี่นะคะ เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด สวยไหมคะติ้งแนวติ้งแนว <laughs> ทอสอดริมด้วยนะเนี่ยทอยดอกลายลูกแก้ว นะคะดูเนื้อผ้าก่อนนะ ดูก่อนนะสวยมากเพราะฉะนั้นให้ไว ให้ไวนะคะสำหรับเบอร์เจ็ด ต่อไปเบอร์แปดเบอร์แปดนี่มีสองผืนนะ แต่ว่าพูดถึงผืนเดียวใครมีสามารถแบบเพื่อนคู่ซีนะคะเบอร์แปดเนี่ย สามพันสี่ร้อยสิบ บาทเท่ากันค่ะ หาเพื่อนมาใส่ผ้าไหมเหมือนกันดีไหมอ่ะ นี่ลายสไลด์นะคะ ย้อมจากคลามคลั่ง แล้วก็ประดู่แล้วก็หมักโคลนนะคะ สวยมากทอสอดริมด้วย นะคะสีออกออกเป็นเทาเทาเทาคลามอะค่ะ นะคะเบอร์แปดนะมีสองผืนค่ะ มีสองผืนให้เลือกนะ มีสองผืนให้เลือก เพราะฉะนั้นอานุ่งอยู่ในตัวคน ทอหกตะกอลายลูกแก้วทอสอดริมด้วยค่ะสวยมาก ถ้าไม่สวยไกด์แพทไม่นำมาโพสนะคะคุณผู้ชมติ้งแนวติ้งแนวเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่เบอร์แปดใช่ไหมใช่ไหมเบอร์แปดมีสองผืนนะคะรีบ เอฟ มา นี่ค่ะสวยมาก สวยมากสวยมากนะคะ เบอร์แปดให้ไปให้ไปให้ไวๆนะไวๆไวๆเบอร์แปดต่อไปเบอร์เก้า เบอร์เก้าเบอร์เก้า เบอร์เก้าเบอร์เก้าเป็นสีเทาค่ะ เบอร์เก้าเป็นสีเทาเอากลับหัว เบอร์เก้าเป็นสีเทา เบอร์เก้าเป็นสีเทานะคะ สีเทา สีเทา อ่า นี่ค่ะ คนที่ชอบผ้าไหมสีเทา ชอบผ้าไหมสีเทาเบอร์เก้าค่ะ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทอาบน้ำยาพร้อมส่งเย็บริมด้วยนะคะเบอร์เก้าอ่าแล้วแต่ความชอบนะคะ เบอร์เก้า เบอร์เก้านะคะเบอร์สิบ เบอร์สิบนี้จะเป็นผ้าไหมสามตะกอแล้วก็ เหยียบเหาะที่คนไทยชอบเรียกมันเป็นจริงมันเป็นเหยียบเหาะนะคะ แบบเหยียบแบบกลับนะคะก็คือ มีหน้านางชายครุยลายโคมนะคะเป็นลายโบราณนะคะย้อมจากเขแล้วก็คลั่ง นะคะสวยมาก รอเจ้าของอยู่ค่ะผืนนี้ นะคะ ผืนนี้เซลล์สุดๆ สองพันเจ็ดร้อยเก้า บาท อ่าใครอยากได้อาบน้ำยาแล้วก็พร้อมกับส่งให้ถึงบ้าน สองพันเจ็ดร้อยสิบ บาทผืนนี้เซลล์ให้นะคะ จะตกเป็นของใครนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีสีชมพูเพราะว่าย้อมจากคลั่งและหมักโคลนตรงนี้จะเป็นเขนะคะ ทอได้เก่งมัดหมี่ได้เก่งมากแล้วมีเชิงล่างนะคะเป็นลายสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเรียนรู้เลยว่าทอมาจากอำเภอสีขอนี่ค่ะสัญลักษณ์ของคนไทยเชื้อสายจีนแบบนี้แล้วก็มีหน้านางแบบสมปักปูมนะคะสนใจนะคะราคาผืนนี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้า บาทนะคะโปรพิเศษลดให้ผืนนี้ใครที่อยากได้นะคะ ติดต่อมาเลยนะคะ อาอยากได้ผืนนี้ ต่อไปนะคะเป็นผ้าไหมแบบผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาติอากาศเย็นแล้วโปรให้ปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ส่งให้ด้วยเพราะอาบน้ำยาแล้วนะคะย้อมจากอัญชันนะคะสำหรับเบอร์สิบเอ็ดนี้ ย้อมจากอัญชันนะคะ นี่นะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่ ย้อมจากอัญชันนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รวมส่งอาบน้ำยาแล้วพร้อมส่งถึงคุณผู้ชมเลยนะคะสามารถทำเป็นผ้าพันคอได้แต่ว่าไกด์แพทไม่ขออนุญาตทำเพราะว่า มันสวยแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะยับนะคะผืนนี้เบอร์สิบเอ็ดค่ะ หนึ่งพันหกร้อย เป็นลายแบงคอกค่ะ นะคะสีธรรมชาตินะคะหน้ากว้างอยู่ประมาณสักหกสิบห้าเซนติเมตรความยาวสองเมตรนะคะสำหรับเบอร์สิบเอ็ดใครที่อยากได้ผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาตินะคะย้อมจากอัญชันนะคะ อ่าต่อเบอร์สิบสอง ก็ย้อมสีจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะ สีออกน้ำตาลนี่ก็น่าจะเป็นประดู่นะคะ ก็ลดให้พิเศษเหมือนกันค่ะเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะคะ นี่นะคะผ้าคลุมไหล่ ไม่ได้ทำง่ายนะคะผ้าคลุมไหล่ที่ทอมือนะคะ ไม่ได้ใช้ไม่ใช่กี่แบบกระตุกนะคะทอมือนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะย้อมจากประดู่ หมักโคลน นี่นะคะผ้าคลุมไหล่เบอร์สิบสองค่ะ ดูแพงไหมคะ สิบสองค่ะอ่าเบอร์สิบสองราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ